โอเคครับนักศึกษาครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง วิเคราะห์สัญญาณมีคาบนะครับ การวิเคราะห์ สัญญาณมีคาบ โอเคมีสองคำนะครับ สัญญาณ แล้วก็คาบ นะครับมีคำว่าสัญญาณกับมีคำว่าคาบ แล้วเราจะมาวิเคราะห์สัญญาณพวกนี้กันนะครับว่า ถ้าสัญญาณในลักษณะแบบนี้ นะครับเราเขียนสเปกตรัมออกมา ได้แบบไหน ทำไมต้องเขียนเป็นสเปกตรัม นะครับมีประโยชน์อะไร นะอ่ะโอเค เราตัวแรกเนี่ยเรามาดูเรื่องของฟังก์ชันก่อน นะครับฟังก์ชันคาบ นะครับฟังก์ชันคาบ ไอตัวฟังก์ชันคาบเนี่ยนะครับถ้าเราให้ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันคาบถ้าเราให้ฟังก์ชัน xt เนี่ย นะครับของสัญญาณนะครับของสัญญาณ ที่มีความต่อเนื่อง นะครับ สัญญาณที่มีความต่อเนื่องคำว่าต่อเนื่องนี่ก็คือเป็นไงครับ เกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆใช่ไม่ใช่ นะครับ นะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับลงมาด้านนี้ นะครับ อย่างเงี้ยสัญญาณที่มันมีความต่อเนื่อง นะครับสัญญาณที่มีความต่อเนื่องเพราะมันก็ต่อเนื่องทุกเวลา นะครับทุกช่วงเวลา ในแกนนี้คือแกนเวลา t นะครับฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชัน xt อันนี้คือสัญญาณไซน์ ถูกไหมครับอันนี้คือสัญญาณไซน์ นะครับไซนูซอยหรือสัญญาณไซน์ นะครับ sine wave นะครับ ถ้าให้ xt นะครับถ้าให้ฟังก์ชัน xt ของสัญญาณที่มีความต่อเนื่องนะครับที่มีคาบครบรอบนะครับ ที่มีคาบครบรอบ นะครับ คำว่าคาบครบรอบคำว่าคาบเนี่ยภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า period นะครับ period เราใช้คำว่า period ที่มีคาบครบรอบนะครับ ครบรอบในที่นี้คือครบรอบ t0 นะครับที่มีคาบครบรอบ t0 คำว่าคาบครบรอบนี่หมายถึงยังไงเช่น สัญญาณเนี่ยมันวิ่งจากไหนครับจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ นะครับมันวิ่งจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ นะแล้วมันก็ขึ้นมา นะครับขึ้นมา จนมาครบ0นะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ขึ้น นะครับแล้วก็ลงมาจนครบ0อีกครั้งหนึ่ง โดยใช้เวลา เท่ากัน ในทุกไซเคิล เท่ากัน ตรงนี้ก็มีค่าเวลาเท่ากับ t 0นะตรงนี้ก็มีค่าเวลาเท่ากับ t 0นั่นคือใช้ระยะเวลาเท่ากันแล้วก็มีความต่อเนื่องด้วย มีขนาดเท่ากันสัญญาณมีขนาดเท่ากันเป๊ะเลย ถ้ายกเอา กราฟลูกที่2มาทับมาวางซ้อนกันกับกราฟลูกที่1จะซ้อนกันอย่างสนิทเลย อันเนี้ยเราเรียกว่าสัญญาณเนี่ยมันมีฟังก์ชันคาบอันแรกนะครับ2คาบที่พูดถึงเนี่ยเป็นคาบซ้ำต่อเนื่อง โอเคไหมครับเป็นคาบซ้ำต่อเนื่อง คำว่าเป็นคาบซ้ำตัวนี้เราใช้คำว่า periodic นะครับคาบซ้ำ เราใช้คำว่า periodic นะครับ period นะครับ period เป็น periodic นะครับ function นะครับเป็น periodic function ก็คือเป็นฟังก์ชันที่มีคาบซ้ำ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 ต่อไปเรื่อยๆโอเคนะครับจากฟังก์ชันในรูปนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าอะไรครับ เราจะเห็นว่ามันไม่ได้เริ่มต้นที่ศูนย์นะรูปนี้ฟังก์ชัน xt เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นที่ศูนย์แต่มันเริ่มมาตั้งแต่ลบ infinity เห็นไหมครับ ไปจนถึงบวก infinity เห็นไหมฮะ นี่คือฟังก์ชัน ของฟังก์ชันคาบ นะครับเป็นนิยามของฟังก์ชันคาบ ซึ่งนะครับฟังก์ชันคาบที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็เขียนได้ในสมการที่ 2.2 ตามหนังสือเนี่ยนะครับก็คือฟัง อินทิกรัล ของฟังก์ชัน xt dt นะครับตั้งแต่ a จนถึง a บวก t0 มีค่าเท่ากับฟังก์ชันของ xt dt ตั้งแต่ b จนถึง b บวก t0 ซึ่งความหมายของสมการที่ 2.2 เนี่ยนะครับความหมายของสมการที่ 2.2 เนี่ยนั่นคือ ไม่ว่าคุณจะหาฟังก์ชันของลูกใดๆก็ตาม ถ้าฟังก์ชันลูกนี้คือลูก a นะครับ ฟังก์ชันลูกนี้คือลูก b มันจะมีค่าเท่ากันเสมอ นะครับ มันจะมีค่าเท่ากันเสมอ นี่คือนิยามของฟังก์ชันคาบ ที่มีความต่อเนื่องทางเวลา และ เป็นฟังก์ชันที่มีคาบซ้ำด้วย เห็นไหมครับ เป็นฟังก์ชันคาบ ที่มีความต่อเนื่อง แล้วก็เป็นฟังก์ชัน อะไรครับ คาบซ้ำนะครับ ถ้าคาบซ้ำตัวนี้คุณถึงจะใช้สมการของนิยามข้อ 2.2 นี้ได้ โอเคไหมฮะนะครับอ้าวคราวนี้ นะครับ ฟังก์ชันที่มันจะวนวนวนไปอย่างเงี้ยมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ตลอด นะครับมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ตลอด ไปเรื่อยๆของมัน นะครับไปเรื่อยๆของมัน ไปเรื่อยๆตั้งแต่ลบ infinity ไปจนถึงบวก infinity คุณจะคิดค่าที่เท่าไหร่ก็ตามจะมีค่าเท่ากันตลอด นะครับ คราวนี้ อันนี้เป็นฟังก์ชันไซน์ แต่ถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าอีกรูปนี้ ฟังก์ชันที่เกิดขึ้นเหมือนที่ผมให้การบ้านไปนะครับ อาจารย์วาดไม่เท่ากันนะฮะโทษที ฟังก์ชันที่เกิดขึ้นตรงนี้อันนี้คือฟังก์ชัน cos ฟังก์ชัน cos หรือฟังก์ชันโคไซน์ นะครับส่วนฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชันไซน์ นี่คือฟังก์ชันไซน์ sin e นะครับอันนี้คือฟังก์ชันโคไซน์หรือฟังก์ชัน cos นะอ้าวคราวนี้เราจะเห็นว่า ค่าฟังก์ชันของมันเนี่ยมันจะเริ่มต้นไปเรื่อยๆ นะครับถ้าเราเขียนอันนี้อยู่ในเทอมของโอเมก้าถ้าเราเขียนอยู่ในเทอมของฟังก์ชันโอเมก้า นะครับเช่นอย่างนี้นะครับเช่นอย่างนี้ เดี๋ยวนะครับ เช่นแบบนี้นะครับ เขียนฟังก์ชันโอเมก้า อยู่ในเทอมของฟังก์ชันโอเมก้า นะครับ ฟังก์ชัน x ที่เกิดขึ้นตรงนี้ xt ที่เกิดขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ xt มีค่าเท่ากับ sin นะครับ xt ตัวนี้ xt ตัวนี้มีค่าเท่ากับ sin โอเมก้า t คำว่า sin โอเมก้า t มันเริ่มจากไหนถึงไหนมันก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้ มาสิ้นสุดที่ตรงนี้ ก็คือมันจะขึ้นมาอย่างนี้ นี่คือ sin โอเมก้า t เข้าใจนะครับ และถ้าเกิดว่ามีอีกลูกนึงล่ะ อันนี้ก็คือ sin อะไรครับถ้าขึ้นมาจากนี้มาถึงนี่หนึ่ง สองตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ sin 2โอเมก้า t เข้าใจไหมครับ2โอเมก้า t ถ้าขึ้นมาอีกครบ3ลูกก็เป็นไซน์3โอเมก้า t จนเป็นฟังก์ชันไซน์ อะไรครับ n โอเมก้า t เข้าใจไหมครับกลายเป็นไซน์ n โอเมก้า t ก็มีอยู่ n ตัว นะครับอยู่ในคาบเวลา นะอ้าว คราวนี้ ในฟังก์ชันนะครับในฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันคาบเนี่ยนะครับ ถ้าเราคำนวณหาเนี่ยนะครับถ้าเราคำนวณหาถ้าตรงนี้เป็น time เวลา นะครับในฟังก์ชันเดิมเนี่ยเป็น time เวลา นะครับ ตรงนี้คืออะไรครับช่วงเวลา t 0เราเคยเรียนอ่าน scope มาใช่ไหมครับ นะครับเราเคยเรียนอ่าน scope มาใช่ไหมครับ เวลาอ่าน scope ปั๊บเราก็ตั้ง time per div เท่าไหร่ ถูกไหมครับ เราตั้ง time per div เท่าไหร่จำได้ไหมครับ scope เราตั้ง time per div เท่าไหร่เสร็จแล้วเราก็มาอ่านอยู่ในจอ scope ว่าจากจุดเริ่มต้นตรงนี้มาจนถึง1ลูกเนี่ย มันทั้งหมดกี่ช่อง ใช่ไหมครับมันทั้งหมดกี่ช่องเอาจำนวนช่องคูณ time per div ที่คุณตั้งไว้ คุณก็จะได้ค่า t ถูกไหมครับคุณเอาจำนวนช่อง คูณอยู่กับเวลาที่คุณตั้งไว้ คุณก็จะได้ค่าเวลา t จากนั้นคุณก็มาคำนวณหาความถี่ ถูกไหมฮะเราก็มาคำนวณหาความถี่ f เท่ากับ1ส่วนด้วย t 0เราก็จะได้ค่าของความถี่ซึ่งความถี่ตรงนี้ก็คือ f 0นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือ f 0โอเคไหม เข้าใจนะครับ โดยนะครับโดย ปกติแล้วเนี่ยฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันของเขาเนี่ย มันก็จะมี สัญญาณอยู่ตัวหนึ่ง เราเรียกว่าสัญญาณฮาร์โมนิก นะครับสัญญาณฮาร์โมนิก นะ จะมีสัญญาณอยู่ตัวหนึ่งเราเรียกว่าสัญญาณฮาร์โมนิก ถ้าเราให้สัญญาณที่เกิดขึ้น มีค่าเวลา แบบนี้นะครับ นะครับ เราให้เจ้าเนี่ยเป็นสัญญาณ นะครับที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง อันนี้ f0 เท่ากับ1ส่วนด้วย t0 ซึ่ง t0 ก็คือขอบเขตจากนี้ถึงนี้ นะครับ จากนี้ถึงนี่เราให้เป็น T0 นะ มันจะมีสัญญาณอยู่ตัวหนึ่งไม่มีสัญญาณไม่ใช่สัญญาณตัวหนึ่งปกติแล้วสัญญาณทุกสัญญาณสัญญาณทุกตัว นะครับมันจะมี ฮาร์โมนิกเกิดขึ้น นะครับ NIC ฮาร์โมนิก ฮาร์โมนิกเข้าใจความหมายก็คือเป็นสัญญาณรบกวน เป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นนะครับจากการสร้าง นะครับจากการสร้างสัญญาณ นะครับสัญญาณที่เกิดจากการสร้าง ซึ่งฮาร์โมนิกเองเนี่ยนะครับมันก็จะมี ความถี่เกิดขึ้นภายในตัวของมัน นะครับมีความถี่เกิดขึ้นภายในตัวของมัน โดยฮาร์โมนิกเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นจำนวน n เท่า นะครับ มันจะมีเป็นจำนวน n เท่า นะฮะ เข้าใจนะครับ ไอ้เจ้าตัวฮาร์โมนิกเนี่ยมันจะมีความถี่เป็น n เท่า นะครับมันจะมีความถี่เป็น n เท่า นะครับโดยเราจะเรียกว่าเป็นฮาร์โมนิกที่2ฮาร์โมนิกที่3ฮาร์โมนิกที่4ฮาร์โมนิกที่5นะครับซึ่งความถี่เป็น n เท่าเป็นยังไง นะครับเรามาดูตัวนี้ความถี่เป็น n เท่า จะยกตัวอย่างรูปนี้นะครับ จะยกตัวอย่างรูปนี้ ฮาร์โมนิกตัวนี้ นะเกือบชนนะครับ <laughs> จริงๆมันต้องชนตรงนี้ นะครับ อันนี้คือฮาร์โมนิกที่2ฮาร์โมนิกที่2คืออะไรครับมีฟังก์ชันไซน์อยู่2ลูก นะครับมีฟังก์ชันไซน์2ลูกถ้าเป็นฮาร์โมนิกที่3ล่ะ นี่ฮาร์โมนิกที่3นะครับ มีฟังก์ชันไซน์อยู่3ลูก เห็นไหมครับ1 2 3นี่คือฮาร์โมนิกที่3และฮาร์โมนิกที่4ล่ะ ฮาร์โมนิกที่4ก็ จะมีฟังก์ชันไซน์4ลูก1 2 3 4 4ลูก นะครับ อันนี้คือ F0 อันนี้คือ F2 นะครับอันนี้คือ F3 แล้วนี่คือ F4 เป็นฮาร์โมนิกที่1ที่2ที่3ที่4นะครับเป็นฮาร์โมนิกที่1ที่2ที่3ที่4ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันไซน์เหมือนกันนะครับจะเห็นว่าเป็นฟังก์ชันไซน์เหมือนกัน นะแต่ว่า ข้อสังเกตฮาร์โมนิกเนี่ยมันจะมีแอมพลิจูดลดลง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 เรื่อยๆจนถึงฮาร์โมนิกที่ n นะครับจนถึงฮาร์โมนิกที่ n นะครับ ซึ่งเขาเอาฮาร์โมนิกนี่มาใช้ประโยชน์อะไร เราเคยรู้จักไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับเราเลยเคยรู้จักไอ้เจ้านี่คือสัญญาณไซน์ใช่ไหม ใช่ไหมครับไอ้เจ้านี่คือ สัญญาณอะไรครับ triangle ใช่ไหมครับสามเหลี่ยม แล้วก็นี่เป็นสัญญาณอะไรครับ เป็น square wave ใช่ไหมครับ สามเหลี่ยมกับ square wave เกิดจากการเอาฮาร์โมนิกมารวมกัน นะครับเกิดจากการเอาฮาร์โมนิกมารวมกัน ฮาร์โมนิกที่2 4 6 8 10 12 4 16 18มารวมกันสร้างเป็นสัญญาณหนึ่งสัญญาณ ฮาร์โมนิกที่3 6 3 5 7 9 11 13 15จนถึง n นะฮะแต่เป็นฮาร์โมนิกคี่ นะครับเอามารวมกัน ลองไปค้นใน Google ดูนะครับว่า รูปสามเหลี่ยมสร้างจากฮาร์โมนิกคู่หรือฮาร์โมนิกคี่ รูปสี่เหลี่ยมสร้างจากฮาร์โมนิกคู่หรือฮาร์โมนิกคี่ ฮาร์โมนิกนะครับก็จะมี odd harmonic แล้วก็ even harmonic odd ก็คือฮาร์โมนิกคี่ even ฮาร์โมนิกคู่ ฮาร์โมนิกที่2 4 6 8 10กับฮาร์โมนิกที่1 3 5 7 9 11 13 15 17 19 21แล้วก็ว่าไป นะครับอันนี้คือฮาร์โมนิกที่เกิดขึ้น ซึ่ง นะครับ ซึ่ง ใน ฟังก์ชัน xt ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อมันมีฮาร์โมนิกเป็นจำนวน n ตัว เมื่อมันมีฮาร์โมนิกเป็นจำนวน n ตัว ซึ่งโดยที่ฮาร์โมนิกเนี้ยอยู่ในฟังก์ชันของอะไรครับไซน์หรือโคไซน์ นะครับอยู่ในฟังก์ชันไซน์หรือโคไซน์ เราสามารถที่จะวิเคราะห์สัญญาณเนี้ย ในรูปของอนุกรม ฟูเรีย ซึ่งเขียนได้ดังนี้นะครับในเทอมของอนุกรมฟูเรีย อนุกรมฟูเรียเขียนได้ในเทอมของ xt เท่ากับ a0 นะครับบวกกับ summation ของ นะครับ วงเล็บเอาไม่วงเล็บก็ได้นะครับ a n cos n omega 0 t บวกกับ b n sin n omega 0 t เมื่อ n เท่ากับ 1 จนถึง infinity นะครับ n เท่ากับ 1 จนถึง infinity อันนี้คือ นี่คือ อนุกรมฟูเรีย ตอนนี้เราเรียกว่าอนุกรม ตรีโกณมิติฟูเรียซีรีส์ ฟูเรียนะครับใช้ฟูเรียอนุกรมตรีโกณมิติฟูเรีย หรืออนุกรมฟูเรียตรีโกณมิติ นะครับ โดยที่อะไรเงี้ยครับมันจะประกอบด้วย2เทอมเทอมแรกเนี่ยคือ A0 A0 เป็น DC นะครับ A0 เนี่ยเป็น DC term นะครับ DC term หรือ fundamental DC term แล้วมันก็จะบวกด้วย ฮาร์โมนิกที่เกิดขึ้นในแต่ละตัว นะครับฮาร์โมนิกที่เกิดขึ้นในแต่ละตัวเมื่อ n เป็น 1 เมื่อ n เป็น 2 เมื่อ n เป็น 3 เมื่อ n เป็น 4 โดยมันจะมีขนาดของมัน อาจารย์บอกแล้วเนี่ยครับ ขนาดของฮาร์โมนิกมันจะ ลดลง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 เรื่อยๆนะครับขนาดของมันก็คือสัมประสิทธิ์ an กับ bn n กับ bn เนี่ยคือสัมประสิทธิ์ นะครับ สัมประสิทธิ์สปสนะครับอาจารย์ใช้คำว่าสปส สัมประสิทธิ์นะครับ สัมประสิทธิ์ของฟังก์ชัน cos มีค่าเท่ากับเท่าไหร่สัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันไซน์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้น อันนี้มันก็จะเป็นขนาดที่มันลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆเมื่อ n แปรเปลี่ยนตั้งแต่1จนถึง infinity เมื่อ n แปรเปลี่ยนตั้งแต่1จนถึง infinity โอเคนะครับ จากสมการนี้นะครับเราเรียกโอเมก้า0ว่าอะไร เราเรียกโอเมก้า0ว่า fundamental frequency fundamental frequency F R E Q U E N C Y fundamental frequency หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือความถี่มูลฐาน นะครับ แปลเป็นภาษาไทยก็คือความถี่มูลฐาน ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า fundamental frequency โดยที่โอเมก้า0เนี่ยนะครับโอเมก้า0เนี่ย อันนี้ให้เป็นสมการที่ 2.3 นะครับ สมการที่ 2.3 นะฮะ จากสมการที่ 2.3 เนี่ยเราจะเห็นว่า A N แล้วก็ BN เนี่ยเป็นสัมประสิทธิ์ นะครับของค่าเวลา t0 นะครับ AN แล้วก็ BN เนี่ยเป็นโทษที A และ BN เนี่ยเป็นสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชัน นะครับ cos กับ sin ที่เกิดขึ้นนะครับจากฮาร์โมนิกนะครับจากฮาร์โมนิกตัวเนี้ยฮาร์โมนิกตัวเนี้ยนะครับที่เกิดขึ้น นะฮะ โดยที่ t0 เท่ากับ1ส่วน f0 นะ1ส่วน f0 แล้วก็มีค่าเท่ากับ2พาย ส่วน f0 ให้ตรงนี้เป็นสมการที่ 2.4 ให้ตรงนี้เป็นสมการที่ 2.4 ผมก็เลย ตั้งคำถามว่าเฮ้ย t 0เท่ากับ1ส่วน f 0เราพอเข้าใจไหมครับตรงนี้ เราพอเข้าใจไหม ธนงศักดิ์อยู่ไหมครับ
อยู่ครับ อยู่ครับอาจารย์
t 0เท่ากับ1ส่วน f 0ตรงนี้ ติดใจไหมครับ
ครับผม
ครับผมนี่คืออะไรครับติดใจ
ติดใจครับ
ติดใจไหมครับ คำว่าติดใจคือไม่เข้าใจนะ t 0เท่ากับ1ส่วน f 0ให้มันมาได้ยังไง ถ้าไม่เข้าใจผมจะฮะ
ครับผม อธิบายนิดนึงได้ไหมครับ
อธิบายนิดนึงจำที่ผมพูดถึง scope ได้ไหมครับเมื่อกี้
ครับผม
อ่ะโอเคอาจารย์อธิบายฟัง t 0นะครับเท่ากับ1ส่วน f 0เมื่อกี้ อาจารย์พูดถึงจอ scope นะครับอาจารย์ขอลบตรงนี้ออกก่อนนะฮะอาจารย์ขอลบตรงนี้ออกก่อน บางคนก็เพิ่งเข้ามาหรือว่าหลุดไปนอน ถ้าเราตั้ง scope นะครับมี scope เนี่ยเราตั้ง time division time per div เนี่ย นะครับ time per div เนี่ย เราตั้ง time per div ไว้ แล้วเราก็อ่าน จอ scope เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เราก็อ่านสัญญาณที่เกิดขึ้น นะครับเราก็อ่านสัญญาณที่เกิดขึ้น ว่าไอ้สัญญาณเนี่ยมันได้ทั้งหมดกี่ช่อง สัญญาณจากเนี่ย จนถึงเนี่ย มันได้ทั้งหมดกี่ช่อง เราก็เอาจำนวนช่อง time เท่ากับจำนวนช่อง คูณ กับตัวนี้ time per div ที่คุณตั้งไว้เนี่ย time per div เนี่ย โอเคไหมครับ คุณได้ time แล้วนะฮะ คุณได้ time แล้ว time เท่ากับจำนวนช่อง1 2 3ก็คือ3ช่องคูณอยู่กับ time per div time per div เช่นคุณตั้งไว้50 millisec ก็3คูณ50ก็150 millisec เราก็หา f f เท่ากับ1ส่วนด้วย time จำได้ไหมฮะ ซึ่ง time ตัวนี้ก็คืออะไรครับ t 0นั่นแหละ เพราะนั้น f เท่ากับ1ส่วน t หรือถ้าคุณย้าย f ลงมาข้างล่างนะครับคุณย้าย f ลงมาข้างล่าง t ก็โดดขึ้นมาข้างบนใช่ไหมใช่ f เท่ากับ1ส่วน t มีค่าเท่ากับ time เท่ากับ1ส่วน f เข้าใจไหมครับ อันเดียวกันนะอ้าวเรารู้แล้วว่า t 0เท่ากับ1ส่วน f 0นะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับ2พายส่วน f 0เอางงไหมเอ่ยไม่งงนะครับไม่น่างงนะฮะปกติแล้วเนี่ยนะครับโทษทีไม่ใช่2พายส่วน f 0โทษทีอาจารย์เขียนผิดนะครับตรงนี้ต้องเป็น2พายส่วนด้วยโอเมก้า2พายส่วนด้วยโอเมก้านะฮะตรงนี้ต้องเป็น2พายส่วนด้วยโอเมก้า2พายส่วนด้วยโอเมก้าครับเพราะอะไรเพราะว่าดูตรงนี้นะครับโอเมก้า0เท่ากับ2พาย f 0ใช่ไหมครับโอเมก้าเท่ากับ2พาย f เพราะฉะนั้นโอเมก้า0ก็ต้องเท่ากับ2พาย f 0ถูกไหมครับอ้าวคราวนี้ถ้าคุณทำ f 0เท่ากับโอเมก้า0ส่วนด้วย2พายใช่ไหมครับใช่ไหมครับคุณย้าย f คุณย้าย2พายไปหาร f โอเมก้า0มันก็กลายเป็นโอเมก้า0ส่วนด้วย2พายเท่ากับ f 0ใช่ไหมอ้าวคราวนี้ถ้าเป็น1ส่วน f 0ถ้าเป็น1ส่วน f 0มันก็ต้องเท่ากับ1ส่วนโอเมก้า0ส่วนด้วย2พายถูกไหมครับเศษส่วนซ้อนเศษส่วนซ้อนเศษส่วนก็กลับจากเศษเป็นส่วนเปลี่ยนจากหารเป็นคูณมันก็มีค่าเท่ากับอะไรครับเท่ากับ2พายส่วนด้วยโอเมก้าก็คือตัวนี้โทษทีนะก็คือตัวนี้ นะ ก็เลยเป็นสมการที่ 2.4 นั่นคือ t 0เท่ากับ1ส่วน f 0เท่ากับ2พายส่วนด้วยโอเมก้า หรือนะครับ โอเมก้า0 t 0เท่ากับ2พาย เป็นสมการที่ 2.5 นะ เข้าใจนะครับ โอเค เดี๋ยวจะหมดเวลาละเดี๋ยวรอ ดูเทปต่อเทปที่2นะครับดูเทปที่2ต่อ